Thank you. You got the road.
Yeah.
Okay. สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมา ตลาด Gulshan 2 นะ เป็นตลาดขายเสื้อผ้านะทุกคน วันนี้มากับน้องมีนา
Hello. Hi.
วันนี้น้องมีนาใส่แมสนะ
<laughs> I'm very excited.
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาตลาดขายเสื้อผ้า
Thank you for coffee. Thank you for that one. So lot of thank you, lot of thanks.
อ๋อ
<laughs>
ขอบคุณมาก
And I miss you.
ฮะ
I miss you.
When I go Thailand you miss me?
Yeah, I miss you. Lot of miss you.
อ๋อ thank you. โอเคป่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปนะ ป่ะเดี๋ยวจะพาเดินทุกคนเดินไปตลาดผ้านะ โอ้โห เสียงแต่สนั่นลั่นเมือง อันนี้ Gulshan 2 นะทุกคน โห มีหมาด้วย เดี๋ยวเราจะ
That.
มีนาเดี๋ยวก่อน อันเนี้ยอะไรนะที่ sell this market be careful.
Oh, okay. Okay.
นะไปเลยเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊
Come to this side.
เหรอ
This side.
อ๋อ inside เหรอ
Come. Ha ha. Wait.
เดี๋ยวก่อนนะ โห
Come.
เดินไปไหนนะ Be careful อะ Be careful. ว้าว โอ้ยข้ามถนนอันตรายมากทุกคน ข้ามถนนอันตรายมากเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ไปเลยเดี๋ยวกันไปทางไหนได้อะ Thank you. ไป นี่ Gulshan 2 นะทุกคน ไป inside เหรอ อ๋อ ฮัลโหล เห็นไหม Thank you. No, thank you.
He said he video.
อ๋อ
<laughs> He like video.
อ๋อ I take a video him already.
<laughs>
ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปรอบๆ Gulshan 2 นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆโหแต่หมอกควันเยอะมากเลยทุกคนอ๋อโอเค
That one.
อ๋อ
That one.
ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูเสื้อผ้านะ น้องมีนาบอกว่าตรงนี้ขายเสื้อผ้าเยอะ
Hmm.
ขายเสื้อผ้าขายสาลีโอ้เต็มเลยอ่ะ ว้าว ฮัลโหล ว้าวเยอะแยะเลยป่ะฮัลโหล
Market.
อ๋อขายสาลีอ่ะฮัลโหล Sari shawl three piece. Later later. อ๋อ now I remember แล้ว
This you remember? Ah, okay.
ป่ะเดี๋ยวพาทุกคนเดินเข้าไปว้าว
Hello ma'am.
ฮัลโหล I'm good, I'm good. Hello นะ People friendly อ่ะทุกคน
আমি এটাই বুঝছি যে মানুষ হাত দোয়ানি নিয়ে 500 টাকা দিছে।
เดี๋ยวพาเดินไปอีกนะ Hello I'm good.
Hello. Your name?
Thailand ป่ะเดี๋ยวเราเดินไปอีกนะ ตรงนี้มีทางเข้าไหมเอ่ยอ๋อโอเคป่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูตลาดผ้านะ โอ้ขายของเต็มเลย ว้าว ว้าว เยอะมากทุกคน
মাল রেডি করে রাখতে হবে তো কি?
ไปเดี๋ยวพาเดินไปอีก พาทุกคนเดินไปเรื่อยๆฮัลโหล
কি লাগে দেখেন?
ฮัลโหล
Hello ma'am, what do want?
Thailand Thailand เนี่ยไปทางไหนอะอ๋อ turn left turn right เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ we go outside นะ
Yeah.
Sorry.
อ๋อ I buy thank you ไปเดี๋ยวพาทุกคนเดินออกไปข้างนอกนะ
This side.
ไม่ใช่ปะ ไปมีนาเดินโอ้นี่ร้านขายดอกไม้ ปะ โหเสียงแต่สนั่นลั่นเมือง A lot of horn <laughs> แฟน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  นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ ไป เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปอีกนะ ไม่มีเงินละ ตังค์หมดแล้วซื้อของหมดแล้วทุกคน นี่นะ we not go far we walk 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 walk.
Okay.
เดี๋ยวพาเดินไปอีกนะ No, thank you. คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน เพราะว่าใกล้จะกลับเมืองไทยละ เดี๋ยวฮัลโหล เดี๋ยวกลับเมืองไทยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Koch-Travel จะได้กลับมา ประเทศไทยประเทศบังกลาเทศอีกไหม ปะ ไป We walk go apartment
Yeah.
ปะ Turn left.
No.
ค่ะ โอ้ผ้าเต็มเลยนะทุกคน Apartment turn left turn right.
No, this side.
อ๋อโอเคปะ แล้วมีนา walk walk.
Ah, okay. Okay.
I follow you.
Okay.
<laughs> If I go alone I'm lost. <laughs> I'm lost. ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะ มากับน้องมีนา น้องมีนาเป็นไกด์ให้ทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล นี่หนุ่มๆบังกลาเทศนะทุกคน ฮัลโหล
Hello. How are you?
ไทยแลนด์อุ๊บ ปะ ฮุบลูกกระโดด มีนา go apartment เนาะ
Yes.
โอเคไป เดี๋ยวเราจะเดินกลับห้องกันนะ ระหว่างทางกลับห้องนะทุกคน แต่ชาวบังกลาเทศน่ารักนะ friendly มาก แต่ตอนเนี้ย เราต้องข้ามถนนละ โอ้อันตรายมาก โอ้มีรถแทรกเตอร์ด้วย มีรถแทรกเตอร์ด้วยทุกคน ไปเลย Thank you โอ้ยมีคนเบรกให้ข้ามด้วย ไปเลยมีนะ be careful โอ้โห เหมือนมาผจญภัยเลยออกมาข้างนอก แล้ว โอเค ไป เดี๋ยวเราจะเดินกลับอพาร์ตเมนต์กันนะทุกคนโหรถริชอเต็มเลยทุกคน รถริชอสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ดูรถริชอทุกคน รถริชอสวยมาก นี่รถ CNG นะ โอ้ CNG สวยอะทุกคน นี่เราจะเดินผ่านมินิมาร์ทนะ โอ้โห เสียงแตร เสียงแตรหูจะแตก เสียงแตร สนั่นลั่นเมือง เดี๋ยวเราจะเดิน กลับที่พักนะ Thank you ไปเดี๋ยวเราเดินไป ไปเลยปะเนาะมีนาไปแก้ฟูค่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับนะ ตอนนี้บังกลาเทศอากาศ ไม่หนาวแล้วนะ มาเมื่อเดือนที่แล้วอากาศเย็นเย็นเย็นมาก ตอนนี้ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้ว อากาศดีแล้ว ไปเดี๋ยวพาทุกคนเดินกลับที่พักนะ โอ้ย จะบีบอะไรกันนะ ตกใจหมด ขอบคุณทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Koch-Travel พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า Thank you so much everyone. Please subscribe, like, share Koch-Travel. See you next video. Have a nice day. Take care. Bye bye. เดี๋ยวถ้ากลับมาอีกรอบนึงจะพาทุกคนไปตลาดตรงข้ามนะ ตลาดตรงข้ามเป็นตลาด local นะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้เดินเข้าไปอะโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะไปที่ไหน โอเค บ๊ายบายทุกคน โอ้โห เสียงแต่ โอเค ไปละ